ปรากฏว่าเอายาก็ไปแนะนำเขาเราก็ยังไม่รู้เรื่องยา
ว่ามันเป็นอย่างไร
ความรู้ยังไม่แน่น
ครับ
สรรพคุณเป็นยังไงรู้แต่ว่ายาดียาดีเอาไปแนะนำเขาเขาก็บอกว่ายาดีอย่างมึงว่าน่ะโรงพยาบาลก็ปิดเป็นแถวแล้ว
อืม อืม ครับ แล้วเราทำไงตอนนั้น
ปรากฏว่ายาขวดเดียวยังไม่ได้ขายเลย
ยาก็ไม่ได้ขายเงิน20,000เราก็ต้องใช้หนี้คืนอีกแล้ว
ใช่ ใช่
แล้วเราทำยังไงเราไปเริ่มไปได้ธุรกิจได้อย่างไร
ทำไงก็ทีนี้ ก็เลยกระท้อก็จะปรึกษา
ท้ออีก
upline
ครับ
ผมคงจะทำธุรกิจนี้ไม่สำเร็จแล้วล่ะไปหาใครก็คนที่รักเขาปฏิเสธหมดเลย
อืม ไม่ได้ละ ครับ
upline ว่าเอาอย่างนี้เธอมาเรียนรู้สินค้ายังครับ
อืม ยัง
เรียนรู้แผนกระดาษยังพูดได้ไหม
อืม อืมไม่ได้เลย
พูดไม่ได้ งั้นเธอมาเรียนรู้ก่อนเธอมานอนบ้านพี่นี่แล้วก็ข้าวพี่มีข้าวให้แล้วก็ผักอะไรก็ตามรั้วเธอก็หากินเอง
ครับ อืม อืมเพราะเราคิดว่านี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ให้สำเร็จกับคำที่หลายๆคนบอกว่า
ใช่ ดูถูกเรา
ดูถูกเราไว้ว่าถ้ามึงรวยมึงค่อยกลับมาหากูใหม่
มึงค่อยมาสอนกูทุกคนบอกอย่างนั้น
ทุกคนดูถูกไว้เราก็เลยตั้งใจ
ตั้งใจ
ที่จะทำ
แล้วก็มีแรงบันดาลใจเพื่อแม่ด้วยสู้เพื่อแม่
ยังคิดถึงแม่อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
คิดถึงแม่ ใช่
อืม
เราอย่าไม่ท้อถอยกับชีวิตเราไม่เห็น
ครับ
หนทางแล้วก็เริ่มฝึกตั้งแต่พูดยงเงยงเงพูดด้านประธานแล้วก็เรียนเขียนแผนนี่เขียนทุกวันจนกลางคืนจนไม่หลับไม่นอนจนโอ้โห
อืม ครับ
วงกลมนี่ลอยบนหน้าเลยใช่
เต็มหัวเลยเพื่อความเข้าใจ
เพื่อความเข้าใจ
ให้ชัดเจน
ใช่ แล้วไปเรียนรู้นี่ต้องนั่งรถเมล์ไปนะ
อืม
เมล์จากน่านเนี่ยไปเรียนที่กรุงเทพสมัยก่อนในสาขาต่างจังหวัดไม่มี
อืม ครับ
ทำงานลำบากมาก
อืมแล้วอะไรที่เป็นตัวเริ่มให้เราเกิดรายได้ขึ้นมาละ
เกิดรายได้ครั้งแรกนี่
อืม
ตอนแรกอาจารย์ก็บอกว่าให้เบอร์เพื่อน
ครับ
เนี่ยที่อีสานให้เธอดั้งหน้าไปอีสานเลยเอาเบอร์มา
อืม
เอาที่อยู่มาตอนนั้นโทรศัพท์อะไรเราก็ไม่พร้อมทุกอย่างก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ไม่พร้อมเลยนะ
ครับ เออ ไม่ได้อะไรเลย
รถก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มี
ครับ
และเงินก็ไม่มีแต่อาศัยด้วยมาด้วยหัวใจสู้จริงๆ
อืม ครับอืม
ก็นั่งรถเมล์ขอเขาขึ้นเอา
อืมขอไปด้วย
สารพัดแหละ ฟอร์มจัดบอกว่าอ้างกระเป๋าลืมกระเป๋ามั่งอะไรมั่งเพื่อเอาตัวรอดจริงๆไม่มีหรอกก็ไปหาอาจารย์อย่างที่ว่าตามที่อยู่
อืม หายบ้างอะไรบ้าง ครับ อืม อืม
ก็นอนอาศัยอยู่บ้านครู
เริ่มมีกำลังใจแล้ว
เริ่มมีกำลังใจแล้วแล้วเขาก็ดูรายได้ผมก็ แอบดูรายได้กดของหัวหน้าให้ดูจดของหัวหน้าให้ดูแต่ตัวเองตอนนั้นไม่มีรายได้หรอก
ยังไม่มีรายได้อืม
<laughs> ใช่ เขาถ้าเราไม่มีรายได้เขากดดูเขาก็ไม่เชื่อเขาก็ไม่ทำแล้วก็เราหัวหน้าของรายได้ของหัวหน้าให้ดู
อืม อืมแล้วพอเริ่มทำไปเรื่อยๆพอเริ่มมีธุรกิจไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเริ่มมัน
ก็ โอ้ย
มีเงินเข้า
อาทิตย์กว่านี้ยังไม่มี
ยังไม่มี
แต่เราแต่ทีมงานเนี่ยมีรายได้แล้ว
เริ่มมีมาละ
คนละหมื่น 20,000เข้ามาเยอะแยะแล้วก็คุย
อ่า อ่า
ทีมงานนี้เป็นครูพูดที่ในโรงเรียนบ้างตอนเย็นบ้างมันมาก
ครับ อืม
ค่ำกลางคืนตีหนึ่งตีสองก็พูดอยู่เนี่ย
อืม
พอเพื่อนๆเขาไม่หลับไม่นอนเขาได้เงินกันที่นี้อาจารย์สุรัตน์ทำมาประมาณเกือบเดือน
อืม ครับ ครับ
ได้เงินประมาณแสนกว่านี่แหละอาจารย์สุรัตน์นะลูกทีมได้ทีนี้เขาก็มาเห็นเราเอ้ากดเขารู้ความจริงแล้วเรามีข้างเดียวไม่มีรายได้
อืม อ๋อยังไม่มีอีกข้างหนึ่ง
เขาก็เลยแนะนำ downline ให้บอกว่าอยู่ที่ยโสธรคนหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปหายโสธรเขาจะเอาให้มาข้างหนึ่ง downline หาให้
อืม อืมอืมหลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆจนเริ่มเข้ามาเยอะๆประสบความสำเร็จมากขึ้น
ประสบผลสำเร็จ ใช่
จนได้รับ
สร้างทีมงาน
สร้างทีมงานขึ้นมา
ใช่
เป็นขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้า
ซ้ายเป็น manager
ครับ
ทีมงานขวาก็เป็น manager เราตอนนั้นใช้เวลา4
อืม
เดือนขึ้น manager แล้ว
4 เดือนขึ้น manager
ใช่
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ทำอย่างต่อเนื่อง
อืมขึ้น
ขึ้น6 เดือนขึ้น director แล้วก็ 9 เดือนขึ้น
อืม
president
อืม
ตำแหน่งสูงสุดตอนนั้น
เงินเข้ามาในบัญชีเยอะมาก
เงินเข้าบัญชีเยอะ และสามารถเอาเงินตรงนั้นไปซื้อรถ
ซื้อรถ
ซื้อรถแล้วก็สร้างบ้านให้แม่
บอกแม่ว่าอะไรครับ
ตอนนั้นกลับไปบ้านครั้งแรกนี้ ตอนนั้นมีรถอยู่
ครับ
นะครับมีรถที่ขี่รถไปวัดแม่เนี่ย
อืม
ขี่รถยังไม่เป็นพอดีว่ามันมีไอ้พี่รุ่นพี่ เขาขับไปส่งที่บ้าน
ครับ
แม่ตกใจ
อืม
ว่าเอารถใครมา
อืม
อย่างเงี้ยรถหนูนี่แหละ เนี่ยรถของเราแล้วแม่ไม่เชื่อ
อืมเป็นของของเราอืม
แม่หาว่า
ไปขโมยใครมาไปเอาใครมาหรือเปล่า
ไปขโมยไปเอาไปยืมใครมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะของเราทำธุรกิจตัวนี้แหละแม่ก็ไม่เข้าใจหรอก
อืม ครับ อืม
แม่ก็ดีใจใช่
ดีใจ เห็นแม่ดีใจแล้วเรารู้สึกไงบ้างครับ
แล้ว รู้สึกตอนนั้นก็โหเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เหมือนกันชีวิตมีชีวิตที่มองและสดใสขึ้น
อืม อืม
แล้วเราก็แล้วก็ต่อไปจะไม่ให้แม่ลำบากแล้ว
อืม
ก็เลยเก็บเงินอีกสักพักหนึ่งก็สร้างบ้านให้แม่
ครับ สร้างบ้านให้แม่ แล้วก็พี่ๆน้องๆเรา
พี่น้องก็สบายก็เอามาทำธุรกิจด้วยลงช่วยกันไป
ก็ช่วยกันไป อืมจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผมเชื่อว่าคุณนิกรเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นมากมายทั้ง น้ำตาทั้งรอยยิ้ม
ใช่
มากไปกว่านั้น น้ำตาและรอยยิ้มของผู้เป็นแม่ที่คุณนิกรได้เห็นที่คุณนิกรได้สัมผัสผมเชื่อว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนิกรมีกำลังใจแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
คุณนิกรอยากจะบอกอะไรถึงคุณแม่คุณนิกรบ้าง
บอกว่า แม่ครับ ลูกเป็นกำลังใจให้แม่ ให้แม่อยู่ ดูความสำเร็จของลูกอีกต่อไปแม่อยู่กับลูกนานๆ แล้วอยากให้สุขภาพแม่แข็งแรง
อืม
และแม่ไม่ต้องคิดอะไรมาก เงินที่ให้ก็เอาไปให้ใช้อยากซื้ออะไรก็ให้ซื้อไปทำบุญก็ทำไม่ต้องไปเก็บ
อืม อืม
แล้วก็รักแม่มากๆครับ
อืม จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผมเชื่อว่าคนที่ดีใจและก็ภูมิใจที่สุดก็น่าจะเป็นคุณแม่ด้วยความตั้งใจของคุณนิกรเองด้วยความมุ่งมั่นด้วยความมานะพยายามผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอีกหนึ่งคนเลยที่ทำให้คุณนิกรประสบความสำเร็จในวันนี้นั่นก็คือดรสมชาย
ใช่
อยากจะบอกอะไรกับดรสมชายบ้างครับ
อยากจะบอกว่า มันเหมือนกับดร.สมชายเนี่ยมันเหมือนกับเทวดาที่มาให้เรามีได้โอกาสเข้ามาร่ำรวยในธุรกิจตรงนี้
อืม ครับ
จากคนที่ไม่มีโอกาสเลยโอกาสนี้ถ้าทำงานอย่างอื่นไม่มีอย่างนี้อีกแล้วแหละและต้องขอบคุณมากๆที่ทำให้มีแผนการตลาด
อืม
ที่ว่าสุดยอดที่สุดเงินจ่ายรายวันและทำให้เรามีและสินค้าที่มีคุณภาพและทำให้ทุกชีวิต ถึงแม้ว่าคุณไม่มีความรู้
ครับ
ไม่มีประสบการณ์ไม่จำกัด
อืม
หลายๆอย่างแต่มาเริ่มต้นที่ได้เลยเพราะท่านประธานออกแบบให้หมดแล้ว
ไม่ อืม อืม
เป็นแผนที่สุดยอดและก็วิสัยทัศน์ท่านสุดยอด
ครับผม
ต้องขอบคุณมากๆยิ่งกว่าบอกว่าได้ว่ายิ่งกว่าเทวดา
อืม
มาโปรดอีก
นะครับ วันนี้ ก่อนที่เราจะลาจากกันคุณนิกร มีอะไรบ้างได้อะไรบ้างจากที่นี่ครับ
ทำจาก JoinAndCoin ปีนี้เข้าปีที่7 นะครับได้ไปเที่ยวมามากกว่า40ประเทศ
ครับ อืม
ล่าสุดนี้ก็ไปสหรัฐและปีนี้ก็สหรัฐนี้
ซึ่ง ต้องย้อนกลับไปนิดนึงซึ่งชีวิต ต่างประเทศไม่เคยอยู่ใน
ไม่ต้องบอกได้เลยว่าแค่พม่าลาวยังไม่มีโอกาสได้ไปหรอก
สมองเลย อืมอ่ะได้มากว่า40 ประเทศ
ทีนี้ 40ประเทศแล้ว
ทั่วโลก
ทั่วโลก
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสสร้างบ้าน
อืม
ให้แม่
ครับ
และก็ซื้อบ้านที่อยู่ตรงนี้
อืม
บางสะเล
ครับ
และก็ ซื้อคอนโดอีก2ที่ที่อยู่กรุงเทพติดสำนักงานใหญ่
อืม ครับ
พระนั่งเกล้าลุมพินีคอนโด
อืม ครับ
แล้วก็ซื้อคอนโดที่บางแสนติดทะเล
อืม
เพราะตัวเองชอบทะเลตัวเองอยู่บ้านนอก
อืม อืมที่นู่นไม่มีอยู่แล้วไม่ค่อยได้เจออยู่แล้วทะเล
<laughs> ลำบากใช่ก็เลยให้สะใจซะอันนั้นก็
<chuckles> ครับ
2.8 ล้าน
อืม
แล้วก็มาซื้อตึกแถวอยู่ที่101อีกจะทำ
อืม
center ตรงนั้นอันนั้น3.9 ล้าน
อืม 3 ล้าน ผมเชื่อว่าที่ครับ
แล้วก็ได้จากนั้นก็ได้รถอีก รถยนต์คันที่3แล้วตอนนี้ก็ออก
อืม
BMW ล่าสุดป้ายแดง
อืม อืม ผมพูดว่าจริงๆแล้วคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราฟัง นี่คือความพยายามแล้วก็ผมก็ต้องขออนุญาตว่าเกือบ20 ล้านบาท ถูกไหมครับในระยะเวลาประมาณ7ปี
ใช่ 7 ปีที่ทำงานจอยคอย
นะครับ อืม สุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากให้กับ หลายๆท่านที่กำลังชมรายการอยู่หรือว่าคนที่กำลังคิดว่าเรากำลังจะทำอะไรหรือกำลังจะเริ่มดีไหม
ก็อยากจะฝากคนที่หมดโอกาสที่มีหนี้สิน แล้วก็ ทำงานอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะว่าแผนมันบางบริษัทมันยากและมันต้องปิดยอดแต่อยากให้โอกาสตัวเองอีกสักครั้งหนึ่ง คนเราเนี่ยล้มลุกคลุกคลานเป็นร้อยๆครั้งไม่เป็นไรขอให้คนตัดสินใจ เริ่มต้นใหม่มันยังไม่สาย ก้าวทุกก้าวถึงแม้เราจะล้มพลาดพลั้งมาแล้วตัดสินใจก้าวอีกรอบหนึ่งมันยังไม่สายผมจะให้โอกาสทุกคนเนี่ยให้มาเปิดใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งมาทำ JoinAndCoin เพราะระบบที่นี่สมบูรณ์แบบแล้วแล้วออกแบบสำเร็จรูปแล้ว และท่านประธานเนี่ยทำให้คนที่สำเร็จอย่างผมเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากและของเราจับต้องได้ เราไม่ได้ขายภาพนะครับและที่สำคัญก็คือตรงนี้จ่ายเงินจ่ายเป็นรายวัน และให้กับทุกคนให้โอกาสกับทุกคนที่อาชีพที่ทำอยู่แล้วถึงนั้นจะทำอยู่แล้วเป็นข้าราชการทีมงานผมก็เป็นข้าราชการนะครับเป็นตำรวจเป็นสารวัตรเป็นคุณครูคุณหมอก็ยังมาทำตรงนี้เป็นรายได้เสริมเสริมไปเสริมมาก็แซงรายได้ประจำเลย
อืม
นะครับแล้วก็ พ่อค้าไม่ขายนะครับตรงนี้เป็นการลงทุนครั้งเดียวทุกท่านทำได้ครับขอให้เรา ตัดสินใจ แล้วมาเรียนรู้ตัดสินใจทำงานอย่างความมุ่งมั่นและมีความอดทนอย่างผมนะครับความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมเองนะครับแล้วก็เราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้อิสรภาพทางเวลา ตื่นกี่โมงก็ได้อย่างผมเนี่ยไปไหนก็ได้นี่เพิ่งกลับมาจากเขมรเพิ่งกลับมานะครับ
ครับผม อืม
แล้วก็อิสระทางการใช้เงินเนี่ยไปห้างไปจับจ่ายเฉยๆไม่ต้องไปดูราคาละเรื่องอาหารไม่ต้องดูราคาละซื้อกินเลยอยากกินอะไรกินเลย
อืม ซื้อได้เลยอืม
และอิสรภาพทางเวลา
ครับ
นี่สุดยอดและท่องเที่ยว
อืม
นี่ที่คนเราใฝ่ฝันและที่สมบูรณ์แบบคือเรามีเงินทุกวันที่จะเอาทำบุญอย่างต่อเนื่องหรือว่าจะเอาเงินให้พ่อให้แม่
อืม ครับ อืม
ให้คนที่เรารัก
ครับ
แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องๆเราตรงนี้บอกว่าสมบูรณ์แบบมาก
ที่สุดแล้ว
ครับเติมเต็มชีวิตตรงนี้ได้
นะครับอันนั้นเป็นผมเชื่อว่าเป็นเรื่องราวนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณนิกรได้สรุปจบท้ายได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านที่ติดตามชมรายการตั้งแต่ต้นจนจบความตั้งใจความพยายามนะครับล้มแล้วคุณลุกขึ้นมาใหม่
นะครับ
ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณลุกขึ้นมาสู้ผมเชื่อว่าความสำเร็จเนี่ยมันไม่ไกลเกินเอื้อมและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือเรื่องของความกตัญญูกับบิดามารดาที่ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วผลมันก็กลับมาอย่างที่คุณผู้ชมได้สัมผัสกับคุณนิกรในวันนี้นั่นเองฝากไว้ด้วยนะฮะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็ยังคงอยู่ที่นั่น ถ้าคุณล้มแล้วคุณลุกดีกว่าครับอย่านอนถ้าเกิดคุณนอนคุณก็จะนอนไปตลอดชีวิตนั่นเองวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณนิกรที่ให้เกียรติในรายการ
ครับ
Just Change ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ชมรายการน่าจะได้รับประโยชน์แล้วก็ได้มองเห็นการดำเนินชีวิตแล้วก็การต่อสู้จากคุณนิกรขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
อืม อืม ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรายการ Just Change นะครับตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มครึ่งจนถึงเวลา 3 ทุ่มนะฮะเรื่องราวดีๆแบบนี้การเปลี่ยนชีวิตจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นติดตามให้ได้กับ Just Change วันนี้ผมและคุณนิกรรวมถึงทีมงานก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ